เป็นเจ้าของสวนที่นี่ แต่ทุกอย่างจะให้ลูกเป็นคนบริหารจัดการหมด เราก็เคยคุยเวลากลับจากท่องเที่ยวนี่ ขากลับเราจะสรุปงานบนรถทัวร์นี่ว่า อย่างน้อยเราก็กลับมาทำแบบครอบครัวเราก็ยังดีปลูกพริกเอยทำนู่นเอยทำนี่เอยอย่างน้อยเป็นจุดแรกเลย
ครับ ฮะ ครับ
ก็ได้จากไอเดีย เพื่อนๆของลูกสาวมาแคมปิ้งก่อนน่าจะเปิดนะ
อืม ครับ
ก่อนน่าจะเปิดเพื่อนๆลูกสาวจากโรงพยาบาลก็มานอนมากางเต็นท์มาอะไรก็
อืม
ก็ดูดีอ่ะก็เลย ปรึกษากับครอบครัวปรึกษากับลูกๆ เริ่มทำตั้งแต่ช่วงโควิดทำเลยไปรื้อบ้านเก่ามาทำตั้งคือทำแล้วทำแล้วทำไม่หยุดเลยอ่ะ
อืม
เราก็ คือทำเองอ่ะทำเองไม่ได้จ้างเขาอ่ะมีกระต๊อบอะไรก็เราก็ซื้อมาอะไรที่เราซื้อได้เราก็ซื้อมาอย่างเงี้ยคือเราไม่มีทุนอ่ะทุนเราน้อยเราก็เริ่มทำแบบค่อยเป็น
ครับ อืม เริ่มทีละนิดทีละนิดไป
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป
อ่า อ่า
นักท่องเที่ยวนะ อายมะว่านะ
ครับ
ก็มาจากคนรอบข้างเราอ่ะ
อ๋อปากต่อปากไปประชาสัมพันธ์
จากผู้ใหญ่ จาก เอาหลักๆเลยเอาหลักๆเลยนะ
ครับ
นายอำเภอ
อืม
นายกนี่หลักๆเลยนายอำเภอนายกผู้กงผู้ครับคือทุกหน่วยงานเขาจะ
อืม อืม ช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ช่วย ประชาสัมพันธ์ให้
เออ
จุดนี้ผมว่าสำคัญมากๆเลย
อืม
บางทีมเขามีเต็นท์มีเครื่องมือของเขาก็คือเราเก็บหัวละ100ค่าที่มีอาหารเช้าให้ด้วยถ้ามาเช่าเอาเต็นท์ของเราก็ตกหัวละ189
เออ
บาทล่องแก่งก็หัวละ150 ถ้าเป็นเด็กหัวละ100ก็คือหลักๆที่นี่
มาที่ไหน
อายมะจะใช้เด็กที่นี่หมดเลยเด็กในพื้นที่หมดเลยทำงาน
อ๋อ
มีเด็ก ที่ร้านเนี่ยนะมีเด็ก คือเด็กกำพร้าเป็นแม่ครัวอยู่
ครับ
เราจะคือหลักๆเราจะเน้นคนที่นี่
คนในชุมชนให้มีรายได้
ใช่ ผักใครมีเช้าเข้ามา
อ๋อ
ก่อนจะไปขายที่อื่นแวะเข้ามานี่ก่อนว่าเราจะใช้ไหมเราจะซื้อไหมเราจะได้ซื้อของคนที่นี่ใช่ใช่มีรายได้กัน
อ๋อเราซื้อของคนชุมชน แสดงว่าก็คล้ายกับว่าช่วยกันนะ
ใช่ใช่
ช่วยกันใครมีพืชผักอะไรผลไม้อะไรเมื่อนักท่องเที่ยวมาเราต้องการวัตถุดิบตรงนี้
โอเค เอา เงินไม่เท่าไหร่ที่อายมะ
อ่า
ถึงไม่ทำล่องแก่งถึงไม่เปิดที่ท่องเที่ยวแบบนี้อายมะอยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้อัลฮัมดุลิลละห์แล้ว พอมีสวนอะไรมั่งมีอะไรมั่งก็อยู่ได้แล้วไม่อดแล้วไม่อดแล้ว
อืม ใช่ แต่นี่เรากำลังสร้างเพื่อให้
ใช่ใช่
กาบัง
ใช่ ใช่
เป็นที่รู้จักของคน
ก็อยากเปิดกาบังอยากเปิดให้กาบังให้คน
ใช่ครับ
ภายนอกได้รู้จักว่านี่กาบังมีของดีนะ
อืม ครับ
ไปอีกแนวหนึ่งก็คือคนกาบังเก่งนะ
อ่า
ที่มี
อ่า
รู้จักใช้
บริหารจัดการที่
ใช่ใช่
ให้สร้างมูลค่า
ก็ใช่ใช่
ครับอืม
ก็คือกาบังนี่เราจะอยู่แบบครอบครัวเลยคือไม่แยกกันอะสูงต่ำไม่เอาแบบ
อ่าฮะ อ่า
ประชาธิปไตยมีอะไรก็คุยกัน
โอเคอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็วันนี้นะครับ ก็คงพอสมควรนะครับที่มาคุยกับอายอมะนะครับถ้าเราดูแล้วตรงนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คอีกตัวหนึ่งของจังหวัดยะลานะครับซึ่งตอนนี้เองผมก็พยายามนะครับที่จะผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนด้วยถามที่นี่ก็คือที่ดี
Drimklong แคมป์
Drimklong แคมป์นะครับผม
บางงวยเบาะ
บางบอก
อำเภอกาบัง
เชิญชวนนะครับพี่น้องโดยเฉพาะชาวยะลาเองนะครับไม่ต้องไปไกลนะครับเดี๋ยวนี้
อืม อืม
น้ำมันก็แพงเนาะน้ำมันก็แพงไปเที่ยวใกล้ๆนะครับสบายใจ
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า
ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็สนับสนุนคนบ้านเราด้วยกันนะครับ
อืมอืม ใช่ใช่
แล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับมาลองดูนะครับ
อืม อืม
เป็นการท่องเที่ยวชุมชนแถมได้เรื่องของวัฒนธรรมด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ่า ใช่อืม วะอะลัยกุมุสสลาม